สวัสดีค่ะวันนี้ก็หามาส้มแม่เติ้ลแกงหน่อไม้ยามเที่ยง้เด้อค่ะเด้อมา
นั่นล่ะ โอ
นี่จะเสร็จแล
เมเติ้ลยาย้
ว
ยายคนขึ้นชื่อหยองนั่นแหละ
อืม
หยองน้อย
รู้จักแล้วพ่อเติ้ลกับแม่เติ้ลน่ะ อืม
บ่รู้ดอกว่าพอตื่นบ่รู้ไป
เออลุงเตโอ้โห มามาค่ะ เอาบางกล้องเอาไปเตย
ย่าของน้องหยอง
ค่ะ
เมื่ออันนี้
ใกล้จะสุกแล้ว
แกงหน่อไม้เมื่อก่อนใด
ค่ะเดี๋ยวมารอกินกันเนาะค่ะเนาะ
ตอนที่เข้ามากินเมื่อประเดิมกินข้าวเป้ามือ
ใส่เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงนะได้หน่อไม้นี่ก็ได้
โอ้ตะบึงเด้อสว่า
ก็สิมาปอกก็สิมาต้มให้มันจืดแล้วก็ได้แกงนะ
ถ้าทำคนเดียวมันก็ช้า
ถ้า ถ้าเฮ็ดคนเดียวค่อยฮอดบอกอยากกินค่อยเมื่อยค่ะพี่น้อง อันนี้นะใส่ปลาร้านัวๆนะนี่
ใส่แล้วแต่จะใส่อีก
เครื่องปรุงใส่ไปแล้วเด้อมี ยอดฟักทองกับ ชะอมนะคะนะผักขะบ้านเฮานะ
โอ้เอาเงินแต่ว่าเพิ่นบ่
แซ่บแซ่บนี่เบิ่งนัวเอารัวเลย
ว้ายเงินล้านค่อยเด้ไหน
อืมหอมหอมหอม อันนี้ก็สิมากินบ้านยาย แต่ค่ะพี่ตั้มกินข้าวอิ่มแล้วเด้อพี่ตั้มกินผัดเผ็ด กบ ค่ะ
ที่เราจานเท่าเดซ่า
แซ่บไปละอีก
จะเอาปลาร้าใส่อีกนิดหน่อย
นี่อย่างนี้นะครับ
อืมคือสินัว เบิ่งแล้วเบิ่งอีก
ยังแห้งไม่ได้
มา
นั่นแล้ว
มันมีพ่อเด้สองกระสอบมันเอามา
เจ็บตีนบ่
มีมีเขายังพลา ซิมหนู
แม้นเขาต้องเอาอันแป้งมาถู อันนั้นน้ำอะไรโนน้ำกะทิอะไรเอยม
ยักมันทิมแล้วล่ะน้ำกะทิผลึกแต่หึงละมะ
ไฟมันคือมีโฟดจักเถอะ
เนี่ยนี่ล่ะ
มันขอยแต่เล้ง
เกณฑ์น้อยนะมีมีโคตร
เล้งอี
เฮ้ยกันยาน
เล้งเลย เล้ง
อืม
เอ
เออก็มีบอกคือกันตะกี้เนาะ
อ โอ้ต้องเล้งแห้งๆเลยแห้งๆอยู่ ไอ้วิคือว่าเอาขาตั้งนี่เดียวก็สนิมขึ้นเด้อตีนมันนี่
เก็บ
เก็บผู
นี่นี่นี่ป้าถอน
เก็บการเก่าแล้วผูตุ่มห้าม
ฮะ อานี่มาตำ ข้าวปุ้น
ตำนมจีน
ปะไปรอ
ไป
กินอยู่นี่แหละ
ชุกแล้วได้นี่นะ
กินนี่เลยวะ
เออ
เอ้า
เอาเจ็บข้าวข้างในมันเหี่ยวเขาเลยเดี๋ยวเขาเมื่อเจ็บข้าวกันด้วยสะ
สูไม่ได้เมื่อเฮิรนสูบนอันนี้นั่น
มีเขากินแล้ว
บอก วิเต็มพะเลยมาเซอร์วิ
เอานี้เป็นมา
เดี๋ยวมา
เด้อแซ่บเด้อ
แกงหน่อไม้ใส่ย่านาง
เดี๋ยวค่อยไปเอานะก็สะเดี๋ยวเจ็บข้าวมา
ใส่
เนาะกระเป๋าเงินเท่านี้เอาไปไว้
อืม
ว่าท่านละใหญ่ก็เขาขวดเอาไว้ที่นี่พูดทั้งตะกร้า
เอาบ่ ก็หิวแล้วได้แล้วเด้อ
เอาไว้นะฮะ
ผงชูรสเซอร์เลยแล้วก็ใส่ตุ่มหมดเลยแล้วย่าไม่ต้อง
นี่ยังมันเหี้ย
ไม่ได้เอามาสู้เขากินแล้วเขาจะเดี๋ยวแมลงเขายังกินเขากินอิ่มแล้ว
มาเซอร์ เป็นเส้นแล้วได้เลย
เขากินข้าวอิ่มแล้ว
อันละเส้น
กินแล้วผัดเผ็ดกบ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
เลือดเหลือนี่
กำนมไม่ตรง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะป้ามาจะทำให้
เอาเฮียเปียก
สารมหักอย่างบาทนี่
ทานนะคะจะทำให้กิน
เพื่อมา
เฮียเปียกกับพี่ตั้ม
มามอบเงินให้เขาแบบนี้
เอิ้นหันละลืมโทรละ นี่เห็ดแดงเห็ดก็เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาพี่น้องไปหาเด้อค่ะเด้อนี่ดอกใหญ่ๆอยู่หลังภูเหล็กไฟ ตรงที่ภูเขาสั้นหกที่ขึ้นไปกับน้องไอ้สมัยนั้นนะที่เฮาขึ้นไปหาน้ำน้ำสางนะน้องไอ้ เออนั่นแหละเฮาจะขึ้นไปมองหันแล้วมื้ออื่น โอ้โหเป็นตาแซ่บ หนึ่งจำแจ่วเนาะ
เออ
ค่ะเดี๋ยวเฮาถากินแกงหน่อไม้
พลาดกันก็โอ้กันจุ่มหม้อมือเฮือนกันพอแล้ว
หาเงินทอนก่อน ไม่ได้ซ้ำบอกสบู่
ไม่ได้
โอ้โห นี่ค่ะเป็นถาดถาดเลย
สบู่ย่างคืนก็
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาไปเอากับข้าวก่อน เดี๋ยวไปเอาข้าว
เดี๋ยวมาป้าเติ้ลจะแกงสู่กินนะคะ
กินเฮ็ดกินเฮ็ดแต่พีละ
อืม
มาบ้านป้าถอนน่ะ
หอมอยู่อีแม่เออฮะ
มาค่ะ ไปแล้วไม่กินน้ำเดียวบอ
แกงเทือเทือก็ได้เทือสี่ร้อยห้าร้อยใครอยู่
ก็เอ่ยอิ่มแล้วสิไปก่อนไปเก็บอย่างก่อน
เออมันยังว่าเฮ้อ
มานะเกลือมึงยังโทรทัศน์อย่างไร
สวัสดีค่ะ
อีเปิ้ลมาได้อีเปิ้ล
ปลาข้าว เบะ
เอามาเอา
หั่น
ยาย
มา
ข้าว
แม่เพมมา
ไป
เก็บอย่างก่อนเก็บแล้วมาแล้ว
งามเต้เยอะแกงมาไหมน้ำตูเยอะ
นี่
ร้อย
อ่ะ
เรียบร้อยเลยได้
มาค่ะมา
อร่อยมากเลยค่ะ
ตรงนี้คำเข้านี่
ยาคนมาแน่ชุบ
มาจะแกงสู่กิน
ลุงเนาะ
ถอน
นะคะ
ฮะ
ให้เอาคำเข้าเห็ด
มาบ้านป้าถอน
พะโล้กับท่ายด้วยนี่
ดูคำข้าวพอเติ้ลกับข้าวตะมอกซ้ำกันเลย คอยเรากินเห็ดคำข้าวคอยแล้วคอยจุก
ยาเอกทำ
ค่ะ มา นี่ยายกำลังเข้า
เอาไอ้มันมาขึ้นมาขึ้นมา
หกตัวสิเลย
ถอนน่ะอยู่ในมอก็ได้เด้อมือเขาน่ะ
มาค่ะมา เออ
เมื่อเขากินย่างหมูก็กินหมู
ค่ะมา มากินนังกันเด้อค่ะเด้อค่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้
เรื่องมีอ่ะ
เอามือให้โอ้มือมา
นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเอ้ยค่ะ